เลืกนดิดแนวทางไวยเล่ามาแล้ว ขอบคุณที่รับชมกับผมถ้าเม่นก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆเลยครับอีก้องวดที่แล้วเข้าเต็มขอบคุณมากกับผมที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ